สวัสดีค่ะ วันนี้พุธเช้าข่าวสพฐโดยกลุ่มพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานะคะ วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตร Be Internet Awesome นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท กูเกิล ประเทศไทยมูลนิธิครูดีของแผ่นดินนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของหลักสูตร Be Internet Awesome มาพูดและให้ความเข้าใจกระจ่างแจ้งกับทางคุณครูแล้วก็ทุกท่านที่รับชมรายการในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับท่านแรกนะคะ ท่านคุณตะกรพฤติปูรณีนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการและเลขานุการมูลนิธิครูดีของแผ่นดินค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณจารุณีสินชัยโลดกุลนะคะ วิทยากรหลักสูตร Be Internet Awesome นะคะ ซึ่งเป็น Google Certified Innovator นะคะ จากบริษัท This S Curve นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะจะเห็นว่าจากเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ทางสพฐโดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานะคะ โดยเรามีหนังสือถึงเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง 225 เขตนะคะ หนังสือที่สท04010/ว1128 นะคะ ลงวันที่ 13 มีนาคม 2563 เป็นการประชาสัมพันธ์หลักสูตร Be Internet Awesome และโครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะมูลนิธิครูดีของแผ่นดินนะคะ ร่วมกับบริษัท Google ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้จัดโครงการสัมมนาสร้างเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัยผ่านหลักสูตร Be Internet Awesome นะคะ เพื่อการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี ซึ่งตรงนี้นะคะหลักสูตรตรงนี้จะสอดคล้องกับ วิชาวิทยาการคำนวณในเรื่องของ Digital Literacy และก็เป็นหลักสูตรความปลอดภัยและการเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ จุดเด่นที่ทางสพฐเน้นย้ำตลอดมาก็คือการสร้างให้ทั้งบุคลากรทางการศึกษารวมถึงนักเรียนได้มีการใช้ ท่องโลกในอินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัย และก็รู้เท่าทันสื่อด้วย อีกอย่างหนึ่งในปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีการกลั่นแกล้งของในเรื่องของโลกไซเบอร์ หรือที่เรียกว่า cyberbullying ซึ่งมี เขาเรียกว่าขยายในวงกว้างทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันขอเรียนถามคุณตะกรนะคะ ในฐานะที่เป็น กรรมการและเลขานุการของ มูลนิธิครูดีของแผ่นดินเนี่ยค่ะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยค่ะได้ร่วมกับทางบริษัท Google แห่งประเทศไทยได้ดำเนินการโครงการนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ก็เรียนท่านผู้บริหารและคณะคุณครูทุกท่านนะครับ ในโครงการ Be Internet Awesome นี้ต้องถือว่าเป็นความร่วมมือที่สำคัญยิ่งนะครับ ในการที่เราจะสร้างพลเมืองให้เป็นพลเมืองที่เก่งแล้วก็ดีนะครับ โดยเฉพาะเป็นพลเมืองดิจิทัล โดยทางบริษัท Google Thailand เนี่ยครับได้ร่วมมือกับทางมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน แล้วก็จัดงานที่สำคัญไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นงานเปิดตัวนะครับของโครงการนี้โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านณัฐพลทีพสุวรรณนะครับได้มาเป็นประธานแล้วก็ทาง ทางบริษัท Google เองทาง Country Manager คุณแจ็คกี้หวางก็มาเป็นเปิดงานร่วมกันในวันนั้นเลยนะครับ ต้องถือว่าเป็นความสำคัญยิ่งที่จะได้ทำให้พลเมืองของเราเนี่ยครับใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสร้างสรรค์และก็ปลอดภัยจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วรายละเอียดทางเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของครูดีของแผ่นดินไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าทางบริษัท Google Thailand นะครับได้ทำหลักสูตรที่ชื่อว่า Be Internet Awesome ตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งท่านสามารถดูได้ในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ที่เขียนชื่อตรงนี้นะครับว่า thaisuprateacher.org อันนี้เป็นเว็บไซต์ของมูลนิธินะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้จะขึ้นหน้าจอแบบที่เห็นในจอภาพนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทาง beinternetawesomewithgoogle.com ซึ่งมีเป็นภาษาไทยด้วย แล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยสำหรับนักการศึกษาก็ได้สำหรับผู้ปกครองก็ได้ ก็อยู่ในเว็บไซต์ข้างล่างตรงนี้ ความน่าสนใจตรงนี้ครับ มีทั้งหมด 5 หัวข้อตรงนี้ เราเคยเจอปัญหาใช่ไหมครับ บางทีเด็กเราแชร์โดยที่ไม่ได้คิด
ค่ะ
เขาสอนให้เราคิดก่อนแชร์ หรือบางทีเนี่ยไปเจอข่าว fake news ข่าวกลลวง เด็กๆ เราก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไร ก็มีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ตกหลุมพรางตรงนี้ หรือบางทีการตั้ง password หรือการตั้งอะไรตรงนี้มีวิธีการอย่างไร เราก็จะมีวิธีการสอนตรงนี้ในหลักสูตรนี้ด้วย หรืออย่างที่เมื่อกี้ท่านดรได้บอกถึงเรื่องของการ bullying นะครับเราก็จะสอนเด็กๆด้วยเช่นเดียวกันว่าทำยังไงไม่ไปบูลลี่คนอื่น หรือเวลาโดนคนอื่นบูลลี่แล้วต้องทำยังไง ในเรื่องของการเป็นคนดีเท่จะตาย ซึ่งตรงนี้สัมพันธ์กับของมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ที่เราอยากให้สร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน แต่ครั้งนี้เป็นคนดีในเรื่องของ โลกดิจิทัล ซึ่งทางบริษัท Google เองเนี่ยก็มีทั้งคู่มือนะครับ โดยทางบริษัท The S Curve ที่เดี๋ยวจะมาช่วยอธิบายเนี่ยก็จะมาอธิบายรายละเอียดของคู่มือตัวนี้ว่าเป็นอย่างไร พร้อมทั้งมีเกมให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับ เกมตรงนี้เรียกว่าเกม Interland เด็กเล่นเอง แล้วที่สำคัญออก certificate ได้เองเลยครับ ออกเกียรติบัตรจากระบบได้เอง มีทั้งหมดอยู่ 4 เกียรติบัตร 4 ฐานนะครับ แล้วแต่เกียรติบัตรตรงนี้บางทีผู้บริหารและคุณครูไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรยังไงได้ ทางมูลที่ครูดีของแผ่นดินเลยเข้ามาเติมเต็มตรงนี้มีเกียรติบัตรสวยๆที่อยู่ตรงหน้าจออีกหนึ่งภาพเห็นไหมครับ เกียรติบัตรตรงนั้นจะลงนามโดยท่านผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการบ้าง ท่านรัฐมนตรีบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ท่านผู้บริหารและคุณครูที่ได้เข้าร่วมโครงการตรงนี้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพมากขึ้นนะครับ ซึ่งรางวัลครูดีของแผ่นดินของเราเนี่ยครับอย่างที่เคยนำเรียนทุกท่านแล้วนะครับ ว่าเรามีหลายระดับชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้นพื้นฐานชั้นที่ 5 4 3 2 1 1 นี่คือสูงสุด ขั้นพื้นฐานนี่คือน้อยสุดนะครับ ท่านจะสามารถได้รับเกียรติบัตรตรงนี้ได้ด้วย เพิ่มขึ้นมาอีก1ใบนอกจากเกียรติบัตรที่ออกจากในระบบของ Be Internet Awesome แล้ว รวมถึงของเด็กๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะออกเกียรติบัตรได้เช่นเดียวกัน แต่การจะออกเกียรติบัตรนั้นนะครับ ต้องรายงานผลหรือแจ้งให้เราทราบหน่อย เพราะไม่งั้นเราไม่รู้ว่าท่านมาทำหรือไม่ได้ทำก็รายงานผลทางเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้แหละครับ คือเว็บไซต์ thaisuprateacher .org ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับก็เข้าไปรายงานผลตรงนั้นได้เลยนะครับโดยเกียรติบัตรตัวนี้นะครับมีสำหรับของนักเรียนนะครับสำหรับนักเรียนนะครับผ่านออนไลน์ได้หรืออยากได้เกียรติบัตรที่สวยกว่าเดิมเป็นขั้นพื้นฐานก็แนบหลักฐานการปฏิบัติจริงสัก21ครั้งนะครับบางทีเราเรียนรู้อย่างเดียวแต่เด็กอาจจะไม่ได้นำไปปฏิบัติแต่การที่จะได้เป็นเด็กดีของแผ่นดินเนี่ยเราอยากให้เด็กได้ปฏิบัติจริงสัก21ครั้งแล้วก็แนบเกียรติบัตรการเรียนรู้ตรงนั้นเข้ามาด้วยเด็กคนนั้นก็จะได้เกียรติบัตรเด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานสำหรับผู้บริหารและคุณครูก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านเป็นแค่ขั้นพื้นฐานบางทีบางคนแบบไม่อยากเอาอะไรเยอะเอาแค่ขั้นพื้นฐานก็พอแล้วก็สมัครเข้ามาในระบบของเราประเมินตนเองในระบบนะครับ10ข้อแนบเกียรติบัตร Be Internet Awesome สัก1ใบแล้วก็แนบหลักฐานรับรองความประพฤติจากผู้บริหารที่สูงขึ้นไป1ระดับชั้นเพียงเท่านี้ท่านปริ้นระบบออนไลน์ได้เลยได้เกียรติบัตรที่ลงนามโดยผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการหรือบางคนบอกว่าเคยได้ขั้นพื้นฐานแล้วซึ่งตอนนี้มีถึง 15,000 คนที่เคยได้ไปแล้วนะครับก็สามารถทำอีกเลเวลหนึ่งได้เลยคือชั้นที่5นะครับเมื่อผ่านขั้นพื้นฐานแล้วให้เด็กๆทำต่อเนื่องอย่างน้อย 50% ของเด็กในห้อง
อืม
นะครับเช่นเราเป็นคุณครูประจำชั้นมีเด็ก30คนขอให้เด็กทำต่อเนื่อง21ครั้งสัก15คน
อืม
นะครับพร้อมกับประเมินตนเองผ่านอย่างน้อย1หมวดจาก3หมวดซึ่งการประเมินตนเองนี้ก็ผ่านระบบออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับก็จะสามารถได้เกียรติบัตรครูดีของแผ่นดินชั้นที่5นะครับก็ได้ครูดีของแผ่นดินชั้นที่5ซึ่งตอนนี้หลังจากที่เกณฑ์ การเลื่อนวิทยาฐานะใหม่ออกมาเราทางมูลนิธิก็จะประสานกับทางกคศเพื่อให้เกียรติบัตรเหล่านี้มีผลที่ทำให้ท่านมีความเจริญก้าวหน้าในทางวิชาชีพด้วยและสำหรับท่านผู้บริหารนะครับ นอกจากตัวท่านเองจะได้แล้วสถานศึกษาของท่านก็จะได้ด้วยนะครับโดยต้องขอความร่วมมือกับทางเขตพื้นที่การศึกษานะครับได้ช่วยรวบรวมหน่อยว่าสถานศึกษาใดที่มีนักเรียนที่ผ่านหลักสูตรตรงนี้อย่างน้อย 50% นะครับรวบรวมมาส่งที่สพฐนะครับภายใน30มิถุนาทางมูลนิธิก็จะส่งเกียรติบัตรของสถานศึกษาไปยังท่านภายใน30กรกฎาคมตรงนี้นะครับอันนี้คือโดยภาพรวมๆที่เราจะช่วยทำให้คุณครูและผู้บริหารรู้สึกมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะครับเครือข่ายครูดีของแผ่นดินหรือ LINE แอดตัวนี้ก็ได้นะครับ
อืมค่ะ
a s i นะครับ @ Thai Supra Teacher แค่นี้เองก็สามารถสอบถามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะก็จากที่คุณตะกรได้เล่ารายละเอียดของว่าตัวหลักสูตร Be Internet Awesome เนี่ยค่ะมีประโยชน์กับทั้งสถานศึกษาครูผู้สอนรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาและก็นักเรียนเนี่ยค่ะอย่างไรบ้างซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ในเราสามารถเข้าไปคีย์ใน Google นะคะแล้วก็พิมพ์ว่ามูลนิธิครูดีของแผ่นดินหรือจะพิมพ์คำว่า
ใช่
Be Internet Awesome ก็ได้นะคะสำหรับอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาให้รายละเอียดว่าหลักสูตร Be Internet Awesome เนี่ยมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนอย่างไรบ้างแล้วก็เนื้อหาเนี่ยเรียนแล้วยากไหมสำหรับคุณครูหรือแม้แต่นักเรียนนะคะหรือผู้ปกครองถ้าจะมีส่วนร่วมตรงนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณจารุณีนะคะซึ่งเป็นวิทยากรหลักในหลักสูตร Be Internet Awesome ค่ะก็เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวเก๋นะคะในฐานะที่ช่วยดูแลหลักสูตรนี้ให้กับทาง กูเกิล นะคะก็รู้สึกจริงๆรู้สึกชอบมากกับ หลักสูตรนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยต้องการที่จะมีหลักสูตรนี้เข้าไปที่โรงเรียนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะคะแล้วก็การดูแลในเรื่องของความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะซึ่ง อย่างที่คุณธกรได้แจ้งไปก็คือมันจะครอบคลุมทั้งหมด5หัวข้อนะคะซึ่งเดี๋ยวเก๋จะให้รายละเอียดต่อไปนะคะ สำหรับขั้นตอนในการที่จะเข้าไปใน Be Internet Awesome ก็คือให้พิมพ์ ชื่อสั้นๆว่า g.co/beinternetawesome นะคะที่ลงไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับครูผู้สอนจะได้อะไรบ้างนะคะจาก โครงการนี้นะคะอันดับแรกเลยก็คือถ้าคุณครูเข้าไปในเว็บไซต์นะคะก็จะพบว่าเราจะมีแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะที่เก๋บอกว่าเป็น Active Learning เพราะว่าคุณครูสามารถที่จะมีคำถามชวนคิดนะคะแล้วก็มีกิจกรรมให้กับผู้เรียนได้นะคะซึ่งมันทำให้แต่ละคาบของคุณครูนะคะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นะคะนอกจากนั้นแล้วยังมีสไลด์การสอนแล้วก็ใบงานนะคะเป็นลักษณะของใบงานที่จะให้ผู้เรียนได้ทำนะคะซึ่ง ระหว่างที่เด็กทำเนี่ยเขาก็จะได้ข้อคิดนะคะว่าเอ๊ะเขาจะเป็นพลเมืองดิจิทัลในแง่มุมต่างๆได้อย่างไรบ้างนะคะสุดท้ายก็จะเป็นลักษณะของถ้าจบแต่ละบทแล้วก็จะมีเกมเป็นชื่อว่า Interland นะคะทั้งหมดเนี่ยก็คือจะอยู่ในเว็บไซต์ให้ทั้งหมดเลยแล้วก็มีการแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเกมแล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้รวมถึงสไลด์ต่างๆนะคะมีเป็นภาษาไทยให้หมดแล้วนะคะ เนื้อหาที่ครอบคลุมนะคะ เนื้อหาที่ครอบคลุมก็คือเรื่องของอย่างเช่นเรื่องของคิดก่อนแชร์นะคะปกติเราอาจจะคอยบอกนักเรียนว่าคิดก่อนแชร์เวลาทำอะไรต้องคิดก่อนนะคะแต่ว่าเนื้อหา ในหลักสูตรเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรมให้เด็กได้ทำกิจกรรมบางอย่างแล้วคุณครูมา reflect หรือว่าสะท้อนนะคะว่าเอ๊ะจากกิจกรรมนี้หนูคิดว่าการ เราควรที่จะแชร์หรือไม่เพราะอะไรนะคะแล้วก็ครูก็อาจจะให้เกิดการอภิปรายในห้องเรียนซึ่ง ถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าเด็กอภิปรายไม่ตรงกับที่คุณครูต้องการเลยนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะตั้งคำถามต่อไปได้ค่ะว่าถ้าเราเลือกตัดสินใจในแบบนั้นแล้วนักเรียนคิดว่าผลที่ตามมาเป็นอย่างไรนะคะทุกสิ่งเนี้ยนะคะอยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้นะคะซึ่งคุณครูสามารถไปปริ้นออกมาได้นะคะหรือจะไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์นะคะเป็นประมาณ100หน้านะคะ100หน้านี้เราสามารถที่จะไปปริ้นออกมาแล้วก็คุณครูเอาไว้ดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ในห้องเรียนเนี่ยเราจะ ทำอย่างไรนะคะ อย่างเมื่อกี้เก๋ยกตัวอย่างคิดก่อนแชร์ไปแต่มันจะมีเรื่องของ phishing หรือว่าการไม่ตกหลุมพรางกลลวงนะคะการเช็ค fake news นะคะเขาก็จะมีลำดับขั้นตอนให้ว่า เราควรที่จะพิจารณาอะไรบ้างนะคะว่า ควรจะเช็ค 1 2 3 4 เป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะเรื่องที่3ก็คือเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับนะคะเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับเนี่ยจะเป็นส่วนของการตั้ง password ค่ะอันนี้เก็บว่ามันมีประโยชน์ต่อคุณครูแล้วก็ผู้บริหารนะคะแล้วก็ทุกคนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเราทุกคนต้องมี password แล้วอันนี้จะเป็นแนวทางในการที่เราจะตั้ง password ต่างๆให้ปลอดภัยนะคะ อันที่4ก็คือ เป็นคนดีเท่จะตายนะคะเราคุยกันเล่นๆว่าเราชอบเรื่องนี้มากนะคะเป็นคนดีเท่จะตายแล้วก็แฮชแท็กเป็นคนดีเท่จะตายเนี่ยก็ดูน่าสนใจด้วยนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของ cyberbully นะคะก็คือ ถ้านักเรียนเจอเหตุการณ์ต่างๆในลักษณะของกิจกรรมการเรียนการสอนจะมีลักษณะบอกให้ว่าถ้านักเรียนอยู่ในสถานการณ์ต่อไปนี้นักเรียนจะตัดสินใจอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีคุณครูก็อาจจะให้นักเรียนได้จับคู่ทำกิจกรรมบางอย่างนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้เลือกตัดสินใจนะคะแล้วก็ ข้อสุดท้ายคือเรื่องของสงสัยเมื่อไหร่ก็ถามได้เลยนะคะในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะบางทีอาจจะเป็นเด็กป .4 ป .5 ป .6 นะคะบางทีเขาไปเจออะไรในโลกออนไลน์นะคะ เราอาจจะช่วยเด็กได้นะคะด้วยการสอนเรื่องนี้ค่ะสงสัยเมื่อไหร่ก็ถามได้เลยคือเขาไม่จำเป็นที่จะต้อง รอจนกระทั่ง มั่นใจว่าเขาอยากจะถามนะคะเขาอาจจะไม่อาจจะแค่สงสัยนิดหน่อยนะคะว่าเอ๊ะตรงนี้เขาสมควรที่จะดูต่อไปหรือเปล่าตรงนี้เป็นความปลอดภัยของเขาหรือเปล่านะคะในหัวข้อเรื่องของสงสัยเมื่อไหร่ก็ถามได้เลยเนี่ยก็จะทำให้เด็กเขา กล้าที่จะถามผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้นะคะว่าเอ๊ะตรงนี้เราควรจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดใน5บทอะค่ะเกดจะบอกว่ามันมีทั้งหมด24กิจกรรม นะคะ24กิจกรรมอาจารย์หรือคุณครูนะคะที่สอนระดับชั้นตั้งแต่ป .4 นะคะเป็นต้นไปนะคะสามารถเอาไปใช้ได้นะคะอาจจะใช้1เทอมเลยก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้มันครอบคลุมนะคะเรื่องของการจัดการเรียนรู้ต่างๆนะคะซึ่งในแต่ละกิจกรรมอาจจะใช้1คาบนะคะซึ่งอาจจะถ้าเป็นเด็กโตหน่อยอย่างเช่นม.1 นะคะหรือม.2 อาจารย์อาจจะรวบ2กิจกรรมใน1คาบก็ได้ขึ้นอยู่กับภาพรวม ของวิชานั้นๆนะคะหรือบริบทต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของผู้บริหารโรงเรียนค่ะนะคะเนื่องจากมันเป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมหลากหลายเนอะนะคะในเว็บไซต์ที่ทางคุณครูเอาไปใช้ค่ะผู้บริหารโรงเรียนยังสามารถที่จะ สามารถเข้าไปดูเพื่อที่จะมีจดหมายเป็นตัวอย่างจดหมายที่จะส่งหาผู้ปกครองว่าตอนนี้โรงเรียนกำลังทำแคมเปญหรือว่าทำ โครงการนี้อยู่นะคะเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะต้องการขอความร่วมมือจากผู้ปกครองอย่างไรบ้างนะคะแล้วในเว็บไซต์นั้นก็จะมีเหมือนเป็น จดหมายปฏิญาณเหมือนว่าให้กับผู้ปกครองเพื่อที่จะผู้ปกครองจะเซ็นว่าจะช่วยดูแลบุตรหลานนะคะที่จะ ทำในหัวข้อ5หัวข้อต่อไปนี้นะคะตรงนี้เนี่ยนอกจากเรายังช่วยเป็นการช่วยผู้ปกครองด้วยนะคะว่าผู้ปกครองเนี่ยบางทีอยากจะพูดคุยกับบุตรหลานว่าเอ้ย ต้องคิดก่อนแชร์เนอะนะคะบางทีผู้ปกครองก็จะสามารถเอาตรงนี้ มาคุยกับลูกหลานได้ว่าเนี่ยที่เขาเตือนเนี่ยเพราะว่าโรงเรียนมีแคมเปญนี้นะคะแล้วก็ลำดับถัดไปก็คือจะเป็นเรื่องของโปสเตอร์ต่างๆที่สามารถแปะไว้ที่โรงเรียนนะคะว่า ใน5หัวข้อว่าเรารณรงค์เรื่องต่อไปนี้นะคะก็สามารถไปทำได้เลยแล้วก็มีตัวอย่างเกียรติบัตรที่โรงเรียนสามารถมอบให้กับผู้เรียนด้วยนะคะในเว็บไซต์นะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็เก๋ขอพูดถึงตัวชี้วัดนิดนึงนะคะว่ามันครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้นะคะในเรื่องของวิทยาการคำนวณอย่างไรบ้างนะคะก็คือมาตรฐานการเรียนรู้นะคะว 4.2 นะคะที่มีการพูดถึงว่า เขาต้องเข้าใจนะคะแนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบนะคะอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของวิทยาการคำนวณ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาที่จะเป็นเรื่องของ Digital Literacy หรือว่า Digital Citizenship เนี่ยค่ะความเป็นพลเมืองดิจิทัลคือใช้เทคโนโลยีนะคะสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้และการทำงานนะคะและการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและรู้เท่าทันและมีจริยธรรมนะคะซึ่งในหลักสูตรของตัว Be Internet Awesome เนี่ยค่ะก็จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะอย่างเช่นถ้าเรามองเข้าไปว่าในป.3 นะคะป.3 ก็จะมีข้อ 5 ที่บอกว่าการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะอย่างป.4 ก็จะมีข้อ 3 ที่บอกว่านักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะซึ่งอันเนี้ยนะคะก็จะเป็นมันก็จะตรงกับบทที่ 3 นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับแล้วก็เรื่องของ fake news ในบทที่ 2 ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นป.5 ก็จะมีเรื่องของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะมีอยู่ในหลักสูตรของ Be Internet Awesome เรียบร้อยนะคะป.6 ก็จะมีพูดถึงเรื่องของอย่างเช่นป.6 ในข้อ 4 นะคะจะพูดถึง เคารพในสิทธิของผู้อื่นและแจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะคะอันนี้ก็จะตรงกับหลักสูตรของ Be Internet Awesome ในบทที่ 4 กับบทที่ 5 ด้วยนะคะเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเป็นคนดีเท่จะตายแล้วก็ในเรื่องของสงสัยเมื่อไหร่ก็ถามได้เลยนะคะ อันนั้นเป็นคร่าวๆสำหรับประถมซึ่งมัธยมก็มีต่อนะคะมัธยมก็จะมี หลักสูตรที่ ในวิทยาการคำนวณที่บอกว่า ให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีอย่างสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะและใช้สื่อและแหล่งข้อมูลข้อกำหนดและข้อตกลงนะคะอันนี้ก็ เนี่ยค่ะที่ประเมินที่เขียนเอาไว้เป็นสีแดงๆเหล่านี้นะคะ สรุปก็คืออยากจะให้ทางโรงเรียนนะคะก็คือถ้าเราอยากจะ คิดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะที่อยากจะสอนเรื่องของความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะคะก็ดึงกิจกรรมนะคะ24 กิจกรรมเนี้ยนะคะมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะก็ แต่ละบทนะคะเรามี5บทนะคะแต่ละบทเนี่ยก็จะมี เกมนะคะทั้งหมด มี 5 บทแต่ว่าเรามี 4 เกมนะคะ เกมชื่อ Interland นะคะ อย่างเช่นบทที่ 1 พอเด็กเรียนเสร็จแล้วนะคะในบทนี้ซึ่งอาจจะอยู่ประมาณสัก 6 กิจกรรมนะคะ เราก็สามารถให้เด็กเนี่ยได้เข้าเล่นเกม Interland นะคะ ซึ่งเกม Interland เนี่ยก็จะทำให้ ผู้เรียนได้เหมือน reflect อีกรอบนึงว่าคิดก่อนแชร์เขาต้องทำอย่างไรบ้าง และเป็นเกมที่เด็กไม่ต้อง login เข้าเลยนะคะ สามารถเข้าไปกดแล้วก็ เล่นได้เลยนะคะ แล้วก็เป็น interactive แล้วก็เป็นเกมการศึกษาที่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าทางทีม Google ก็ได้ทำงานกับทีมการศึกษาเพื่อที่จะออกแบบกิจกรรมหรือเกมนี้ให้มันปลอดภัยนะคะ ก็ในแต่ละบทก็จะมีตัวเกมนี้ให้นะคะ ยกเว้นบทสุดท้ายที่ชื่อว่าสงสัยเมื่อไหร่ก็ถามได้เลยตัวนี้จะไม่มีเกม Interland ให้นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นในถ้าเด็กเล่นเกมทั้งหมดครบนะคะ เขาจะได้ทั้งหมดเกียรติบัตรทั้งหมด 4 ใบนะคะ 4 ใบ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือเราทำงานร่วมกับมูลนิธิครูดีแห่งแผ่นดินนะคะ หลังจากที่คุณครูได้ออกแบบกิจกรรมเหล่านี้แล้วนะคะ ก็จะได้เกียรติบัตรนะคะ จากทางมูลนิธิครูดีแห่งแผ่นดินด้วยนะคะค่ะ ถ้ามีคำถามสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามมายังทีมงานนะคะ หรือว่าทางเก๋ได้นะคะค่ะ
ขอบพระคุณคุณจารุณีอย่างสูงนะคะ ซึ่งคุณครูก็คงจะทราบรายละเอียดของหลักสูตร Be Internet Awesome แล้วนะคะ ขอย้ำนะคะว่าการที่สพฐ.ทำหนังสือแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ใช้หลักสูตร Be Internet Awesome ในครั้งนี้นะคะ จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็คุณครูหรือสถานศึกษาสามารถที่จะบูรณาการการเรียนการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่คุณครูสามารถที่จะจัดกิจกรรมให้สอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ได้นะคะ ฉบับปรับปรุงพ.ศ. 2560 นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ หลายท่านก็กังวล เอ๊ะ มันจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับโรงเรียน หรือเพิ่มภาระให้กับสถานศึกษาหรือเปล่า อันนี้ขอบอกเลยนะคะ ไม่ได้เพิ่มภาระ แต่เป็นสื่ออย่างหนึ่งที่ช่วยให้กับโรงเรียนและก็ครูผู้สอนได้สามารถจัดกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม ซึ่งบางครั้งเราอาจจะคิดไม่ออกว่า เอ๊ะ ในการสอนในเนื้อหาเรื่องของ Digital Literacy เนี่ยควรจะสอนอย่างไรบ้าง แล้วก็จะเห็นว่ากิจกรรมเนี่ยสอดคล้อง ซึ่งสามารถสอนในระดับตั้งแต่ประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาได้นะคะ จะเห็นว่าหลักสูตร Be Internet Awesome นะคะ มีประโยชน์ทั้งครูผู้สอนนักเรียน รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาที่สามารถนำไปใช้ปรับการเรียนการสอนในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณ ในสาระในเรื่องของ Digital Literacy การรู้เท่าทันสื่อนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าหลักสูตรนี้แม้ว่าโรงเรียนจะยังไม่เปิดภาคเรียนนะคะ แต่ในช่วงปิดภาคเรียนนี้นะคะ เด็กนักเรียนก็สามารถเข้าไปเล่นตัว Interland หรือในเนื้อหาที่เป็นหลักสูตร Be Internet Awesome ได้ ซึ่งก็อาจจะดูในความ ถ้าเป็นเด็กเล็กก็อาจจะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กโตใหญ่ก็คือสามารถที่จะพิจารณาถึงความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากนำเรียนว่าแม้โรงเรียนจะปิดเทอม แต่เด็กก็สามารถไปเรียนรู้ตรงนี้ได้ แล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับทางครูผู้สอนที่ไม่ต้องรอให้เปิดภาคเรียนแล้วจึงจะมาจัดการเรียนการสอนได้ค่ะ ก็คิดว่า โรงเรียนที่สนใจหรือเขตพื้นที่การศึกษาไหนสนใจก็ลองไปทดลองใช้ดูนะคะ ถ้าหากว่าใช้แล้วเกิดมีปัญหาอย่างไรก็ต้อง โทรมาสอบถามได้ทั้งของมูลนิธิครูดีของแผ่นดินตลอดจนถึงของบริษัท กูเกิล ประเทศไทยด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณตะกรพฤติภูรณีนะคะ กรรมการและเลขานุการมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน แล้วก็คุณจารุณีสินชัยโลจกุลนะคะวิทยากรหลักสูตร Be Internet Awesome มาอย่างสูงนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการพุธเช้าข่าวสพฐในส่วนที่เป็นเรื่องของหลักสูตร Be Internet Awesome นะคะ ก็ต้องขอลาท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ